ดูน้องหมาน้องโกลเด้นกินข้าวกันครับ ดูครับ โอ้โห เขานี่ ดูครับ นี่เป็นระเบียบเรียบร้อยนอนกินเลยครับ โอ้โห ดู เป็นไงเล่า อร่อยไหม ฮะ โกลเด้นเอ้ย อร่อยไหมครับ โอ้โห เคี้ยวกรุบๆเลย นอนสบายเลย ดูครับ ตัวเขาใหญ่มาก กินเก่ง กินทุกอย่างครับ โอ้โห อร่อยไหม มีด้วยกันอยู่สองตัวนะครับ อีกตัวหนึ่งก็ยืนกิน ตัวนี้นอนกินครับ
อ่ะกิน
อีกตัวหนึ่ง
เอาเป้า
เจ้ามันนี่ อันนี้มันนี่ครับ หุ่นสวยครับ ตัวเมียครับ ตัวนี้หุ่นสวย หุ่น slender เลยเขาครับ อ้าวอ้าวอ้าวโอ้โหทักปุ๊บกิน
กินสิกินสิ
กินข้าว อ้าวมา กินข้าวเร็ว
ไปกิน
อ่า อาย มีอายครับ เจ้ามันนี่ เขาก็ ส่วนเจ้าโกลเด้นนะครับ อันนี้ตัวผู้เขากินทุกอย่าง กินทุกอย่างที่ขวางหน้า กินอย่างอร่อยอร่อย ช่องเสือน้อยมังกรน้อยก็นำคลิปนี้มาฝากครับ คลิปน่ารักน่ารักของ เจ้าโกลเด้นหมาที่เลี้ยงไว้ นะครับ อ้วนพีมาฝากกัน อย่างไรก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องเสือน้อยมังกรน้อยด้วยนะครับ สวัสดีครับ